เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมศิริโรจน์ ธนิกกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขต 2จากพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกลให้เป็นส่วนหนึ่งของการอภิปรายในการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีซึ่งนำโดยคุณเศรษฐา ทวีสินในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน2กลุ่มที่ผมเรียกว่าแรงงานที่ถูกลืมนั่นก็คือแรงงานแพลตฟอร์มหรือที่เรารู้จักกันในนามของไรเดอร์และอีกหนึ่งกลุ่มก็คือแรงงานข้ามชาติ ท่านประธานครับที่ผมเรียกพี่น้องแรงงานทั้งสองกลุ่มนี้ว่าแรงงานที่ถูกลืมก็อาจไม่ถูกต้องเสียทีเดียวเพราะดูเหมือนว่ารัฐบาลใหม่นี้จะลืมพี่น้องแรงงานทั้งระบบเสียด้วย เพราะนอกจากคำไม่กี่คำที่ว่าทำให้ผู้ใช้แรงงานเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสมและคำว่าการเปิดรับแรงงานต่างด้าวแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้กล่าวถึงพี่น้องแรงงานอีกเลย ไม่มีรายละเอียดบอกว่าระบบสวัสดิการที่เหมาะสมนั้นคืออะไร หรือการเปิดรับแรงงานต่างด้าวนั้นจะมีความแตกต่างอะไรกับสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยทำมาบ้าง นโยบายเกี่ยวกับแรงงานที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเคยได้หาเสียงไว้ก็ไม่มี ค่าแรง600 บาทต่อวันภายในปี 2570 จำได้หรือไม่ ค่าแรง400 บาทต่อวันขึ้นทันทีปีหน้าที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้ จำได้หรือไม่ หรือแม้แต่เงินเดือน 25,000 บาท ปริญญาตรีไม่มีแต่ท่านก็เคยพูดไว้ท่านจำได้หรือไม่ ถ้าจำไม่ได้ดูสไลด์นี้ไว้นะครับ แม้ว่าท่านจะได้ตอบไปแล้วเมื่อวานแต่นี่ จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือน ให้ประชาชนเห็นว่าท่านจริงใจหรือไม่กับการเข้ามาบริหารประเทศครั้งนี้ หรือแม้แต่กระทั่งกระทรวงแรงงานท่านก็มอบหมายให้พรรคภูมิใจไทยนำไปดูแล ประโยคที่ท่านเคยพูดว่า ผมเดินทางมาเนี่ย60 วันไข้ขึ้นมา11 วันแล้วเหนื่อยยากขนาดนี้ผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอก แต่สุดท้ายกระทรวงแรงงานกลับตกไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย นี่ อาจหมายถึงกระทรวงแรงงานไม่ใช่กระทรวงที่ดีตามทัศนคติของท่านนายกหรือเปล่าครับ ทั้งๆที่พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีนโยบายเกี่ยวกับแรงงานที่ชัดเจนเพราะไม่เคยพูดถึงค่าแรงไม่พูดถึงการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานการเพิ่มสิทธิเพิ่มสวัสดิการให้แก่พี่น้องแรงงานแต่อย่างใด อย่างมากก็เป็นการพูดถึงเรื่องของการลดรายจ่ายในครัวเรือนเท่านั้น ผมจึงไม่ทราบเลยว่าเหตุใดท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้คนจากพรรคการเมืองนี้ ดูแลกระทรวงแรงงาน ท่านประธานครับ ที่เห็นผมแต่งตัวมาในการอภิปรายในวันนี้ไม่ใช่จะมาประกวดชุดแฟนซี ไม่ได้มาแต่งเอาเท่ แต่ก่อนที่ผมจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องคนสมุทรสาครให้มาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเขาในสภาแห่งนี้ ผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อนวันนี้ผมได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว ไรเดอร์อาจจะไม่ใช่อาชีพใหม่ในหลายๆประเทศอย่างเมืองไทยเราเมื่อก่อน ท่านอาจรู้จักในชื่อของเด็กส่งของหรืออะไรก็ตาม แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยแหละครับก็ทำให้อาชีพนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็มีอยู่หลายเจ้าครับที่เข้ามาทำธุรกิจแข่งขันกันอยู่ในตลาด มีจำนวนพนักงานมากถึง 400,000 คน ทั้งที่ทำเป็นงานประจำและทำเป็นงานเสริม แต่จากหน้าข่าวที่ผมได้เห็นจากประสบการณ์ก็พบว่าพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้ต่างก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ก็ต้องเรียนท่านประธานนะครับว่าการพูดถึงบริษัทแพลตฟอร์มในวันนี้ไม่ได้กล่าวหาบริษัทใดบริษัทหนึ่งคือปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกเจ้าทุกแพลตฟอร์มมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่ ตัวอย่างก็เช่นเรื่องของค่ารอบที่ไม่เป็นธรรมที่ฝั่งบริษัทแพลตฟอร์มสามารถลดค่ารอบได้ตามอำเภอใจโดยไม่สนข้อเรียกร้องของกลุ่มไรเดอร์ ซึ่งสวนทางกับการเรียกเก็บค่า GP หรือว่า Gross Profit ที่เก็บกับร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เคยลดลง รวมไปถึงค่ารอบที่แตกต่างกันของโซนกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งที่ค่าน้ำมันยังเท่ากันทั้งประเทศ ปัญหาระบบงานพ่วงที่บังคับให้ไรเดอร์ต้องควบรวมงานที่หลายงานในเวลาเดียวกันคือต้องทำงานมากขึ้นนะครับแต่ค่าจ้างลดลง รวมไปถึงปัญหาการจ้างงานที่ไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการลงโทษแบนงานโดยไม่เปิดเผยสาเหตุการที่ไรเดอร์ต้องแบกรับค่าต้นทุนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมสวมใส่ในวันนี้กล่องใส่อาหารค่าบำรุงค่าเสื่อมของยานพาหนะ ค่าเสื่อมโทรศัพท์หรือแม้แต่ค่าเสื่อมร่างกาย ท่านประธานครับถ้าเรารวมปัญหาทั้งหมดของพี่น้องไรเดอร์ที่ผมได้อภิปรายมาเป็นเรื่องเดียว ผมก็ขอสรุปว่ามันคือปัญหาของการพยายามตีความว่าไรเดอร์ไม่ใช่ลูกจ้าง แต่เป็นตัวแทนหรือ partner ของบริษัท ซึ่งถ้าบอกว่าเป็น partner กันก็ต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับแต่นี่เหมือนได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว ในเมื่อไรเดอร์ไม่ใช่ลูกจ้าง ดังนั้น บริษัทจึงไม่จำเป็นต้องปฏิบัติกับไรเดอร์ให้ถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน ไรเดอร์ไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆตามกฎหมายแรงงาน สิทธิและสวัสดิการ ก็มีได้เพียงเท่าที่บริษัทจะเมตตาเจียดมาให้เท่านั้น อย่างที่ผมได้เล่าไปครับท่านประธานว่าผมก็เคยเป็นหนึ่งในไรเดอร์เคยประกอบอาชีพนี้มาก่อนที่จะมาเป็นสส ตอนผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็เคยประสบอุบัติเหตุรถล้มขณะที่วิ่งไปส่งอาหารนี่แหละครับ จนกระดูกข้อมือซ้ายผมหัก ต้องใส่เฝือกอยู่เป็นเดือนๆแต่ผมไม่เคยได้รับการดูแล ไม่เคยได้รับแม้แต่การเหลียวแลจากบริษัทต้นสังกัดเลย พอพยายามที่จะเรียกร้องก็ถูกตอบกลับมาว่า ผมยังทำงานไม่ถึงตามจำนวนที่บริษัทกำหนดจะได้รับสวัสดิการประกันอุบัติเหตุ ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับเขาขำนะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องตายก่อนนะครับบริษัทถึงจะส่งพวงหรีดกับค่าทำศพมาให้ ทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่การร้องขอความเห็นใจครับท่านประธานแต่มันคือการแก้กฎหมาย ถ้าท่านบอกว่าไรเดอร์กับแพลตฟอร์มไม่ใช่ลูกจ้างนายจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงาน เราก็ต้องเข้าไปแก้ตรงนั้นให้ครอบคลุมกำหนดไปเลยครับว่านิยามของผู้จ้างงานที่มีต่อคนทำงานเป็นอย่างไร สัญญาจ้างที่เป็นธรรมคืออะไร ต้องมีสิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสหภาพมีสิทธิและสวัสดิการที่เหมาะสมกับความเสี่ยงในการทำงาน รวมไปถึงประกันสังคมแบบถ้วนหน้าที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องไรเดอร์ ดียิ่งขึ้น ผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้นำปัญหาของพี่น้องไรเดอร์ไปแก้ไขให้เหมือนกับที่ท่านได้โฆษณาเอาไว้เสียมากมาย ทั้งการรับหนังสือร้องเรียนจากต่างๆจากกลุ่มพี่น้องไรเดอร์หลากหลายแพลตฟอร์มรวมไปถึงแถลงการในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา ผมต้องขอบอกว่าผมผิดหวัง กับสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงออกมาในเมื่อวานเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนกับว่าท่านจะได้ลืมสิ่งที่ท่านเคยให้ความหวังไว้กับพี่น้องไรเดอร์ไว้หมดสิ้นแล้ว หรือถ้าท่านไม่ทราบว่า ท่านจะต้องทำอย่างไรก็ขอให้เอาร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ไปพิจารณาครับเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานและสวัสดิการสังคม แล้วก็ช่วยกันผ่านกฎหมายเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมจะขออภิปราย ในโอกาสนี้ก็คือแรงงานข้ามชาติ ในฐานะที่ผมเป็นสสจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีฉายาไกลๆว่าเป็นดั่งเมืองหลวงของแรงงานข้ามชาติ เพราะจังหวัดผม มีประชากรแรงงานข้ามชาติมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ หรือติดอันดับต้นๆของประเทศมาโดยตลอด เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าประเทศไทยเรานั้นขาดแรงงานข้ามชาติไม่ได้ เพราะแรงงานข้ามชาติเป็นเหมือนอีกหนึ่งฟันเฟืองตัวสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศเรา โดยเฉพาะภาคการผลิตอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งภาคการประมง ที่สมุทรสาครเองก็เป็นเหมือนกับเมืองหลวงของการประมง จำนวนแรงงานข้ามชาติมากถึง 2,760,000 คน แต่จากการแถลงนโยบายรัฐบาลในเมื่อวาน มีแค่การกล่าวถึงในประโยคสั้นๆ ด้วยข้อความที่ว่า จะมีการเปิดรับแรงงานต่างด้าวและกลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่เข้ามาทำงาน สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม เราแทบไม่เห็นอะไรจากประโยคนี้เลยครับท่านประธาน ปกติประเทศเราก็มีการเปิดรับอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดของการเปิดรับเลยด้วยซ้ำแต่ วิธีการของรัฐบาลนั้นจะเป็นยังไง กระบวนการเป็นอย่างไร กระบวนการใน การแก้กฎหมายนโยบายที่จะออกมาเป็นอย่างไร มีเงื่อนไขอะไร แตกต่างจากสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างไร ไม่มีบอก ไม่มีกล่าวในคำแถลงฉบับนี้เลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาหรือความบังเอิญอะไรนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยก็เคยเป็นฝ่ายบุคคลหรือว่า HR ของโรงงานแห่งหนึ่งมาก่อนที่จะมาเป็นสส ก็เลยได้รู้ปัญหาของการจัดการแรงงานข้ามชาติของประเทศนี้ว่าเป็นอย่างไร จึงขอโอกาสเล่าให้ท่านฟัง เอาแบบรวบรัดนะครับ ปัญหาแรงงานข้ามชาติเนี่ยต้องตัดพวกฝรั่งออกก่อน ก็จะพูดถึงแค่แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว หรือกัมพูชา 2 ล้านกว่าคนเนี่ยมีทั้งแบบที่เป็น MOU แล้วก็มาตามมติครม.จะพูดถึงปัญหาหลักว่ามีอยู่2อย่างครับ 1ก็คือปัญหาเชิงนโยบายที่มีความลักลั่น ย้อนแย้ง เอาแน่เอานอนไม่ได้ และ2คือปัญหาในการปฏิบัติ ซึ่งก็เป็นเรื่องของอุปสรรคในการขึ้นทะเบียนต่ออายุต่างๆ ที่ผมบอกว่านโยบายของเรามีความลักลั่น ย้อนแย้ง มันก็เพราะว่าใจหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าประเทศของเราต้องการกำลังแรงงานที่สูง แต่อีกใจหนึ่งก็กังวลเรื่องของความมั่นคง กังวลเรื่องของอาชญากรรม สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของการกำหนดจำนวนปีที่แรงงานข้ามชาติจะสามารถอยู่ในไทยได้ ตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2566 4 ปีที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา การบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติแบบไม่มีแบบแผนและไร้แผนงานระยะยาว มีมติครม.ที่มีลักษณะเป็นการต่ออายุ หรือกำหนดหลักเกณฑ์ในการต่ออายุแรงงานข้ามชาติเนี่ยออกมาแล้วถึง 18 มติ ล่าสุดก็เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองครับท่านประธาน นโยบายที่ไม่ชัดเจนว่าจะได้ต่ออายุหรือไม่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดสุญญากาศทางกฎหมายครับท่านประธาน คือปกติแรงงานข้ามชาติที่อยู่ครบตามกำหนดแล้วก็ต้องกลับประเทศใช่ไหมครับ แต่พอมีการออกมติครม.มาต่ออายุเรื่อยๆเนี่ยแรงงานข้ามชาติเขาก็ไม่กลับสิครับเขาก็รอกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีต่ออายุใหม่สุดท้ายมันก็โยงไปถึงเรื่องส่วย เพื่อจะเอาโควต้าแรงงานข้ามชาติ โรงงานก็ต้องยอมจ่ายใต้โต๊ะ หรือแม้แต่การลักลอบนำแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมายเข้าประเทศในช่วงที่มีความต้องการแรงงานสูง ส่วนปัญหาในการปฏิบัติที่ผมจะขออภิปรายในที่นี้ก็คือค่าใช้จ่ายในการขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติที่สูงเกินไป สูงเกือบแตะหลักหมื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพการตรวจโควิดหรือแม้แต่การซื้อประกันสุขภาพที่สุดท้ายแล้วแรงงานข้ามชาติทั้งหมดก็ต้องเข้าประกันตนในระบบประกันสังคมอยู่ดี นี่ยังรวมไปถึงความยุ่งยากในการขึ้นทะเบียนที่ต้องผ่านถึง5หน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองสาธารณสุขสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานประกันสังคม กรมการจัดหางานหรือถ้าเป็นแรงงานในภาคการประมงก็ต้องผ่านกรมประมงในการทำเอกสาร C-Book โดยรัฐบาลก่อนๆก็เคยมีความคิดเรื่องของการทำ one stop service นะครับแต่ก็ทำเป็นแค่ช่วงๆไม่ได้มีลักษณะเป็นการถาวร ทั้งที่งานธุรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาตินั้นมีตลอดทั้งปีก็อยากจะฝากให้รัฐบาลนำแนวนโยบายนี้ไปปฏิบัติเพื่อลดปัญหาต่างๆของนายจ้างและแรงงานข้ามชาติด้วย ที่สำคัญก็คือเงินค่าธรรมเนียมที่เก็บได้จากแรงงานข้ามชาติทั้งหมด ถูกนำเข้าส่วนกลาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียวจากการบริหารการจัดการแรงงานข้ามชาติแต่ต้องแบกรับต้นทุนในการให้บริการสาธารณะที่สูงขึ้น และผมก็เข้าใจว่าเงินอุดหนุนท้องถิ่นนั้นคำนวณจากประชากรคนไทยตามทะเบียนราษฎรเท่านั้นไม่รวมแรงงานข้ามชาติด้วยก็ต้องถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งมาจากพรรคเดียวกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ และจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เรื่องสุดท้ายครับที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในแรงงานข้ามชาติไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นแรงงานข้ามชาติทั้งผู้หญิงเด็กนั้นต้องตกอยู่ในภาวะที่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบ ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติในรูปแบบ MOU ที่จะเปลี่ยนนายจ้างทีก็ยากถ้ายังไม่ครบเวลาที่อยู่กับนายจ้างตามกำหนด ข้อเสนอของพรรคก้าวไกลที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือให้ไทยลงนามในสัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ฉบับที่ 87 และ 98 เพื่อปลดล็อกเสรีภาพในการรวมตัว และจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยทั้งในทางเศรษฐกิจและทางสิทธิมนุษยชนครับ สุดท้ายนะครับผมหวังครับว่าสิ่งที่ผมได้ตั้งคำถามผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้พวกท่านจะมีคำตอบให้กับผมในทุกประเด็นอย่างชัดเจน เพื่อที่ว่าจะได้คลายความกังวลและสงสัยกับพี่น้องแรงงาน นโยบายที่ท่านได้แถลงต่อรัฐสภาในวันนี้ รวมไปถึงสิ่งที่พรรคของท่านได้หาเสียงไว้ตอนเลือกตั้ง จะไม่ใช่แค่การใช้เพื่อโฆษณาให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเท่านั้น แต่ท่านจะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้พี่น้องแรงงานไทย เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนอยู่ดีกินดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน